โรงเรียนพรเจริญวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ ที่ตั้ง เลขที่หนึ่ง หมู่หก ถนนพังโคนบึงกาฬ บ้านเอราวัณ ตำบลพรเจริญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ตราประจำโรงเรียน ตราช้างเอราวัณล้อมด้วยรวงข้าว ซึ่งมีความหมายว่า การพัฒนาชีวิตและสังคม เกิดจากผลรวมทางการศึกษา และเอราวัณเป็นชื่อหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียน ปรัชญาโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ คำขวัญ เรียนดี วินัยเคร่ง เก่งกีฬา พัฒนาบ้านเมือง คติพจน์ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ มีระเบียบวินัย รักความเป็นไทย อยู่อย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน ม่วงเหลือง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นรัง ภายใต้การบริหารงานของนายสุภชัยสายเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนพรเจริญวิทยา นายนิติยวัฒน์วันทวี รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายกิจการนักเรียน นายธนากฤษเปริน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายงบประมาณ นายสามารถสุคุณพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ นายพิชิตอุปสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนางทิพวรรณศรีพรหมสา ครูรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล โดยมีดอกเตอร์ณัฐพลเนื่องชมพู เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีข้าราชการครูจำนวน แปดสิบสอง คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด คน ครูต่างชาติจำนวน สาม คน โรงเรียนพรเจริญวิทยาได้ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนพรเจริญเป็นองค์กรที่เสริมสร้างสมรรถนะของครูและบุคลากรในการพัฒนาการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี รับผิดชอบต่อสังคม บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้กฎกติกาสากล โรงเรียนพรเจริญวิทยา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดแผนการเรียนหนึ่งแผน คือ แผนการเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดแผนการเรียนสามแผน ได้แก่ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น สาม แผนการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีน ทุกระดับชั้นเรียนจะได้เรียนภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษา และได้เรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นและภาษาจีน พร้อมทั้งการเรียนวิชา ไอ เอส หนึ่ง ถึง ไอ เอส สาม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและห้า ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนพรเจริญวิทยา มีเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ มีห้องที่จัดไว้ใช้ปฏิบัติกิจกรรมเฉพาะ ดังนี้ อาคารเรียน จำนวน ห้า หลัง อาคารประกอบ จำนวน สี่ หลัง อาคารเกียรติคุณหรือห้องเกียรติยศ จำนวน หนึ่ง หลัง สนาม สิ่งก่อสร้างอื่นๆ ห้า อย่าง ห้องเรียนจำนวน ห้าสิบ ห้อง แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเจ็ด ห้อง และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบสาม ห้อง ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ จำนวน สี่ ห้อง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ จำนวน แปด ห้อง ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ สอง ห้อง ห้องปฏิบัติการเคมี สอง ห้อง ห้องปฏิบัติการชีววิทยา สอง ห้อง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ทั่วไป หนึ่ง ห้อง ห้องปฏิบัติการดาราศาสตร์ หนึ่ง ห้อง ห้องปฏิบัติการภาษา จำนวน สอง ห้อง ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศ หนึ่ง ห้อง ห้องปฏิบัติการภาษาจีน ญี่ปุ่น หนึ่ง ห้อง ศูนย์วิชากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จำนวน แปด ศูนย์ ห้องพักครู จำนวน แปด ห้อง ศูนย์ HCEC จำนวน หนึ่ง ศูนย์ จากข้อมูลดังกล่าว แสดงให้เห็นสมรรถนะในการจัดการศึกษา และประสิทธิภาพของโรงเรียน โดยมีการดำเนินการจัดการศึกษา เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภายใต้บริบทความพร้อมของโรงเรียน ทั้งด้านบุคลากร ด้านงบประมาณ ด้านวัสดุอุปกรณ์ และด้านการบริหารจัดการ มุ่งพัฒนานักเรียน เรียนรู้ความเป็นพลเมืองที่มีศักยภาพ ทั้งทางด้านวิชาการและวิชาชีพ และพร้อมในการเปิดแผนการเรียนห้องเรียนพิเศษในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้